ขึ้นได้หรือเปล่างานนี้ จะวิ่งกับเขาได้ไหม <laughs> มาดู115โอ้โห จะมาเต็มคาราเบลหรือเปล่า ขึ้นได้หรือเปล่านะคะมาดูกันนะคะ ส่งไปตั้งแต่นี่เลยค่ะหน้าบอเลยค่ะ ติดหรือเปล่าติดหรือเปล่า ได้หรือเปล่าโอ้โหควันดำเลยนะคะ เต็มคาราเบลเลยค่ะ ขึ้นได้ไหมได้ไหมสุดไหมสุดไหมสุดไม่สุดสุดไม่สุด โอ้โห สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะหรือทางช่อง YouTube สาวพิมพ์คนโคราชนะคะ วันนี้นะคะ มาอยู่กับทีมงานของเรา วันนี้สาวพิมพ์มีโอกาสได้มาถ่าย จากมุมสูง วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ หลังจากปีใหม่มา1วัน วันนี้ทีมงานมาเต็มระบบนะคะ มีพี่ FC ขอกันเข้ามานะคะอยากเห็นหน้าสาวคนถ่าย1คลิปนะคะ เดี๋ยวถ้าสาวพิมพ์มีโอกาสเดี๋ยวสาวพิมพ์จะถ่ายให้ดูนะคะ <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับทีมงานของเรา มาดูนะคะเดี๋ยวสาวพิมพ์จะพามาดูนะคะ อยากเห็นหน้าคนขับ อีซูซุ175นะคะนี่นะคะเสียรถภูทรนะคะพี่ FC ขอกันเข้ามา อยากเห็นหน้านี่นะคะ คนขับ อีภูภู175เสียรถภูทรนะคะวันนี้สาวพิมพ์มาถ่ายให้พี่ FC ได้ดูกันนะคะ อยากเห็นหน้านี่นะคะให้ดูใกล้ๆกันเลย เสียรถภูทรนะคะ
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
พี่ FC ขอกันเข้าเยอะเข้ามาเยอะใน TikTok นะคะนี่สาวพิมพ์ถ่ายมาให้ดูใน YouTube ขวัญใจขวัญใจ นี่ อยู่ดีไหน พี่ FC อยากเห็นหน้าหรือเปล่า แต่ลมหายแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะ ไหนพี่ FC อยากเห็นแล้วคะนี่นะคะสุดหล่อ <laughs> วันนี้มาถ่ายให้ดูกันเลย อยู่กับซานนี่ SY 135C นะคะ วันนี้สาวพิมพ์หยุดนะคะได้มาถ่าย ให้ PFC ได้ดูกันนะคะสำหรับ PPFC ที่ขอกันเข้ามาว่า ขอดูหน้าสาวพิมพ์1คลิปหน่อยนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสสาวพิมพ์จะจัดให้นะคะ มาดู ออก หน้างานได้ไหม ไปแบบเนิบๆ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งแล้วนะคะเราก็จะใส่ดินให้เยอะหน่อย ดินแข็งอยู่นะคะ ขึ้นยากหน่อย มาดูเซียรัน ยูดีไดเวอร์ ขึ้นหน้างานกัน จะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม รอดหรือเปล่าครับ สูงนิดนึงนะคะ ขึ้น ไปได้อยู่นะคะ ดูหัวยาวกันบ้าง วันนี้เสียบอยเจริญทรัพย์ยังไม่มาเลยไปไหนโน่วันนี้นี่ มาดูหัวยาวกันบ้าง ยางก้าวขาแรงขาแรงประจำทีมงาน ช่างศักดิ์ช่างศักดิ์ ดูท่อโอ้โห มาขึ้น อีฟูกุ175สูงไม่สูงให้ฟังดูที่เสียงนะคะตอนเร่งเครื่องขึ้น โอ้โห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 ท่อแทบระเบิด ก็ฝากพี่ๆ FC เข้าไปติดตามทางเพจ Facebook ให้สาวพิมพ์ด้วยนะคะ ชื่อเหมือนกันกับ YouTube นะคะ สาวพิมพ์คนโคราชนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มี TikTok สาวพิมพ์นะคะ เดี๋ยวสาวพิมพ์จะขึ้นให้ดูนะคะ TikTok อีพูพูนะคะ สาวพิมพ์ก็ถ่ายให้ดูแล้วนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่อยากเห็นคนขับนะคะ วันนี้มาจัดให้ตามคำขอ ไปแบบไม่ต้องเร่งเครื่องมากนะคะ ยางก้าว ลอยใครลอยมันนะคะ ไปลอยผิดชีวิตเปลี่ยน ทางขึ้นชันมากเลยนะคะ ไปอีพูพู175เสียงโบหวานวันนี้จะมีให้ได้ยินไหมคะ <laughs> ไปแล้ว อันนี้210นะคะ มาดู210กัน ไม่รู้ว่าเครื่องไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะคะ ขึ้นได้หรือเปล่า เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันนะคะ เดี๋ยวสาวพิมพ์ไทยดู115ขึ้นหน้าบอกกัน
ขึ้นโบเบ้
นี่20เครื่องแรงขึ้นได้สบายนะคะ ต้องเร่งเครื่องมากมาย ตามกำลังเขานะคะ มาดู115กัน ขึ้นได้หรือเปล่างานนี้ จะวิ่งกับเขาได้ไหม <laughs> มาดู115โอ้โห จะมาเต็มคาราเบลหรือเปล่า ขึ้นได้หรือเปล่านะคะมาดูกันนะคะ ส่งไปตั้งแต่นี่เลยค่ะหน้าบอเลยค่ะ ติดหรือเปล่าติดหรือเปล่า ได้หรือเปล่าโอ้โหควันดำเลยนะคะ
มันลงปิ้ง
เต็มคาราเบลเลยค่ะ ขึ้นได้ไหมได้ไหมสุดไหมสุดไหมสุดไม่สุดสุดไม่สุด โอ้โห วิ่งได้กับเขาอยู่นะคะ มาดูเจ้าคุณปู่กันนะคะเจ้าคุณปู่ คนขับ50อัพนะคะ รุ่น50อัพขึ้นแล้วนะคะคันนี้ วิ่งกับหลานๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนขึ้นหน้าบอกัน ไปตากสุดท้าย อัดไปเต็ม นี่นะคะอีกหนึ่งคัน ทีมงานนี้มีแต่รถสีเหลืองอันนี้145นะคะ อีซูซุ145ไปอัดไปเต็มคาราเบล ขึ้นไปเลย ขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้เราก็มีงาน ปีใหม่เสร็จงานก็เข้าเลยนะคะ ก็ขอให้เป็นแบบนี้ทั้งปี ปีนี้งานเข้าหัวปีเลยนะคะตั้งแต่ ต้นปีเลยนะคะ แต่ว่าเราก็วิ่งงานมาทั้งปีเลยค่ะ ไม่ว่าปีใหม่ปีเก่าเราก็วิ่งนะคะ มีงานเข้าตลอด มีดินมีงานนะคะ วันนี้ทีมงานเรามาไม่เต็มระบบนะคะขาดรถเสียบอยเจริญทรัพย์กับ เสียน้องนะคะสงสัยยัง ไม่ฟื้นนะคะช่วงปีใหม่ ไป ดันไป ดันไปดันไปเสียอุโอ้โหโอ้โหขึ้นได้ไหม มาเจอกันแล้ว